สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ หกสิบแปด ครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองห้าหกแปด รหัสสุรบดินทร์ สองหนึ่งสี่สอง ครับ ตั้งจิตระลึกไว้ภายในเป็นภาพสนองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเป็นประธานอยู่เบื้องหน้าเรา คนที่หนึ่งระลึกถึงใจว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระปัญญามากมีพระมหากรุณาช่วยเหลือสัตว์โลกเป็นมากและทรงเป็นพระอันประเสริฐ คนที่สองระลึกถึงคำสอนต่างปฏิบัติปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ คนที่สามระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้า บัดนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองห้าแปดแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายสังวาล การสเตียขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริมนต์ต่างๆถวายเป็นพระพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธจิตตังปรินิพพุโตมุนีหิตังมานาตานิปารามิหิจตาจิตังยาวจิวังอะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตวุเชมิรัตนะเทหธัมมังจะรามิโสทินาสมตาตวันตุสังคตโตเตวตาสธัมมังวิราคังสุนันตุสังฆโมคทังสักเกกามิจรุเปสิเลขิกเตจันตระเกวิมาเนทีเประเทจักขนุวนาหเนเคหวเทหิเกติภุมาเตยันตุเทวาชนะวิธรรมเมยะกตมนาคาสัจจันตาตะเกยมุนิวาจนาสัทธโมเวสนันตุธรรมสวนกโรยมตาธรรมสวนกโรยมตาธรรมสวนกโรยมตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนาภูตสิริติตังธัมมังนะมัตตภูตสีลังสังฆังนะมะเมพุทธจิทิฏฐิ เอตนามาติตระนังรัตนังวหังสมาธิยเทวีสุวิจิตรจิตัง ยุตาคโนวิปัสสตังวิสสีตัมปีตาเทวตาติตเถเอกวินาปฏิตระมัตเนเมปิตเมกตานิจติเจเลจปุขปตังกปิลเนวิสุตยปิตตังวิยุเหปฏิตมัตตเนวิชุปัง โลเกเมเกหิจิกุปัฏฐนาปะเหเกสามเนปฏิจปิตังคุณปยวัตยามนังเวหิยะจนะตยาวิสุทธิตารปิสุปัฏฐานานามาสิตุตาปะคาทานังปุญญาตเก จานามาสุมัตตนามาปุญญาวะปุมาภุภะปมุจมุตตะคาสารนังคตานังปุชาระมะเหสุปารามังอภิปูชาเนยังนิพพาราสิกิริยายุปันธานิมิจยาตุตมะกิเลกะมะโสตนามัสสิติยาจะสุทุสาธุหิ อัตนากุสเรอุปัฏฐวนิยังปณิตาจะเปเรสนาคานาวเยมิตตหิตังธรมัตนังสนานังคตมหะ รัตตังเทวะเหสุสรมนามาภุเช นะปัจจปิสักขตาจานุปัสสจิตตตตนรุปัตริยสัตตารัตนังจปุเยนะตตาสุกระเตนะสุขีภวะเมมุเตจนะมัตตสัจจปัสสตปิสุวัติโหตุเยตธรรมวิราปชายาหิปมุ นะพุโตโลกัตมิวยโนนิมกโตสุโภจักขตัสสนานิมัจจานา ยัมปิโหตุสวัตเยปริจิตโตสุปคตกโร โยกคุมามหาภราปัตตะโคสมาวิพุโตสุขิโตวิโหตุอมราปตานิเวทนังเยโตปะเปเกมัชนาตังวินยังพุตังวรนังเสรสนามามิโสกานิวัฏฏะ วิยายัตตปะ ตังเจตสาวิราชังเขเตสัพพตระจาวินาสมิตุธัมมวัสโยวิสุตธรรมสัตธรรมเตจิสกวกัสวิสิกังนิยามิโกตมามิตารมติราสตวะโววิตตกโรจุตเนธรรมวิรารังศิลสนามัมมิ นิบาปราอุปัฏฐนามัฏฐานังตันเตชะสะเตสิยาหุติสัพพะจานินาสมิตุธรรมทัสเสนะกุตระโตโยกัสสะปุเปกเลเชตวะสัตโตจยามัติคโนจะ สักวัตธรรมังวิลมันตตังกโรตังสักขาระหังตังสมาธิทุตตะกนังสมหิสิริติจิตเตชะสะเตเทยะหุติสัพพะจาสนาธรรมตุนะโมอะระโตสัมมาสัมพุทธมหาสโนนะมหาพุทธะกมะสัพพคตาเอตนะนะมังสังฆวิพุติจันตติติธรรมะตรายะตานะรัตนะเจยสัตตุตโมตังเรตปัตตสะวัตถุทยานุปินะโมกะปะเววิขจตุอุปตวะนะโมการโนปัตตะสุวัติโหตุสัพพทานาโมกระติตนะมะยันตามิโหติเตชวา เอวังเมสุตังเยสัมมโยภวาสเกสุวิหารติกปิโยสุมหามเนมนะภิกขุสังเกนะติสปัจจตมิหิภิกขุสัตปิเอตเมวะจาระติต เยวุตตาเจตาหุโตภควตานังคัสสยังสักจาอัตโคจตุนังสารวกเยนะเอตวัฏเอตสีเอเจโคภควาสเกสุวิหารติกปิโยมหาเนมหาตาภิกขุสังเกนะติปัจจตมิหิภิกขุสัพเพตเหระ ทัศหิจังโลกุตตะเทวตาเยปุเนสปิสาภควตนังทัศนยาภิกขุสักขตายโนนายาปีเยนะภควเตนุปัสสกมายนะอุปัสสกมิตวะภควโตสติเกปเจคตาปยมาติอัตโคปราเทวตายะเตปิมหังปรัมปุเรสิโสสมาจิตังวะหังปะเลยยะวะสิตตังวะปะหังมิเสยังเอวังมัน เววะสตุวะโสสุงเทวะสัตตระหิตาภวันโตปุระโตปัตตโตระสุงอัตโกตเตภวันโต อภิวาเอตังมัตังเอกมัตังติโกเอกภะคะวะโตวัติเกมคตาสีโยโตโตวิสาเวกายนามาขคตาอนโมตายิมันธรรมสมิตา จิตยาวนาปัจจยติธรรมคติอัตโกปราเทวตาภะโตติเกมคตาสิปจิตกะโกวะสตุตันจติตันตโตโลชุกมัคคสุสารวัตเวตามัคคะเหตุวายิตาในระคติปฏิตติปฏิตาอัตโกปราเทวตาภะโตติเกมคตาสิปจิตตวา ขีรังจิตวาปริคังโอหันจะมิสเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมาตัสสิจาวสุสุขติอัตโคปราเทวตาตเกยมังคังตัสสิยังอิติพุทธังสัพพทังกเตเชนะคันตมิตายะภูมิมายาวนา มนุตาเฮวยากาปริพุสติอตโคภวิโกอมันตเต เยยูพระวิขเวตเนสุโตคัสสะเทวตาสิกตโหติภควตานังนังอุปุสังฆาจายเยปิเตภควเหโสอตินานาตถาหโตสัมมาสัมพุทเธเตภิกขวตานังเอตระราวะเยนะเทวะกิติจาเหโตยะทะปิมหังตระหิเตภิกขเวปฏิบัติ สันติอนาคตังอัตนาโตสัมมาสัมพุทเธภควตานังเอตระวะเยทเวตาเทวตาภวิสติเยนะทะปิมหังตระหิอจิจิเปกายนังนามามิกิตยิสมิเววะกานังนามิเตจามิกัปขโวเทวะกานังนามิ สาธุนมัสสาธุ นามาสิกโรตาวิวิสติติเอวังพัตโต เตภิกขุภควโตปจโสภวะเอตทวะโจจะ สีโลกามุนิกสามิยถากุมาตัสสาธิตาเยตัสสิพนาเหตตังสมาหิตาปุถุเสวริเสโลกามุโนโมตัสสมสุโตปริวัจวิราปเจวเทตวามอิมันเนกปิรวัตเวตโตมันทยิสัทธาสมเกสารเนเทวเทกาภิกเตจระกโปเตตนะกรุงสุตวะพุทธศาสนาเตตะโพเตยนังอุปตตนังเยปิเกตตะตะคงตาตปะตะจัตตริเอสตะ เอกสมหาทานังอนุมัสสทนังมาทุสุเอเปเกตตะคุเทเปตโตตะอหุงจัตตะตะปังปิญญาวกิตตุมัตโตมัตยิสตาสมเกสารเต เทวกาภิกขตเตเตภิกขโวเยวหังกิตยิสเมหันเวนะอุปตโสสหตวจักขะกุมากปิโรทวาอิติมัตยิมโตวะนวโต ทัสสิโนธรรมนาภิกขุมิกุนังสมิติวนังจาสังเวตาปัสสยะขมนาจุชิโนอิติมโตจิโตวนังโตยสสิโนธรรมนาภิกขุมิกุนังสมิติวนัง โมตกะภิกขุ สัจกิราจาหาสายมานาจุชิโนอิติมโตจิติมโตวะนโตยสจมรมนาภิกขุมิกุนังสมิติวนังอิติเตโสหายสายะขมนาตุชิโนอิติมโตจิติมโตวะนโตยสสิโนมรมนาภิกขุมิกุนังสมิติวเวสัมมิตังปัจจตายะขมนาจุชิโนอิติมโตจิติมโตวะนโตยสสิโนมรมนาภิกขุมิกุนังสมิติวนังกุปโรชังโกอุปัสสมเยสนัง พิญโยนังสาทายสังทักขิเนโยปัจติกุปโรชังโกโสภคสมิติวนังปุรมัจติสนาจาตระโตสปติคตปาทิติมหายายสสุตปิทัพโพอิธมาปะ อิติมันโตจิติมันโตวนะโตยสสิโนวะธรรมนาวิกมภิกขุนังสมิติวนังภิกขุโตสสมิชาโตปัจติ กุขตานังทิเปมนังชายสโสพุทธปิทัพโพอิธมาปะลา อิติมันโตจิติมันโตวะนะโตยสสิโนวะธรรมนาภิกขุภิกขุนังสมิติวนังปุจมาตังสีรังชาโปปัสสิ นาคานังทิติมหาชายสโสพุทธปิทัพโพอิธรรมนังพระอิติมันโตจิติมันโตวะนะโตยสสิโนวะธรรมนาภิกขุภิกขุนังสมิติวนังอุตตมะทิสังราชากุโลปัสติยะคานังทิติมหาชายสโสพุทธปิทัพโพอิธรรมนังพระอิติมันโตจิติมันโตวะนะโตยสสิโนวะธรรมนาภิกขุภิกขุนังสมิติวนัง ปุรมาจติทันตลันตุทังยิเนโนโลกปสีปัจจิเมนะวิปุปุต เวโรอุตรังทิสันจโรเตมาสมาธรรมันตาจตโรเตสันตพมนาทัสวเนกปิโรตเวเตสังมยมินโหทัสสามคุวิตถามยวิเกตุวิบุญวิปุโตจมัสสิโนไคจินมันโทกรรมเสโตแทงมันโทมุสิปโตโอปมิโยตเตสุโตมหมัสเปจิตเสยวัตโคนะโรสโพ อาคูปตเวสุปเตเวติยพรุสยวัชระเอตจันเยจาราชโนกัตภาพังวิสุโมทาภิกโมภิงุนันสาตกุ ปัญจกาเวสนมัสจกากปริตตังตะโคปริยนาคาสหายติภิญานุมาตตรัตถาจะอาคูนาคาสวัสิโนวะนวโนสารโคโสปกสมิติวนาเนลกเชสหราลติทิพาทิยุปกีวิสิขิตมยยสัพเทอรปตาจินตรัสปนอิติเตนามัง พยารามัตตตารมราคจันนมัสสิปุญญโตเหมกสิพุทโธสมาหิวาจาหิอุปเทยตานาคสุปนาสรมังกคูสุปทาจิตวาวิราชตสมัทังทเวสุตจิจังปรันโตวโสเตโตอิมันโตยสัสสิโนกรคจมาสมาอสุราเวสะเวปจิติติตาปมโทมุจิตาตาตะทเวรปตรังอเปวรจนังสมันตวะปริเสนามุปตะคามุวะสมโนวิวัตเตภิกุณังสปติง อโปเทวีปัตเตโชวันตกมุมโลนาเทวายโสมายาสาเมตกรณกิกาอัตกุติปัสสิโนทัสเตสังขยเตเป็นวรชิโนอิทิมันโตจิตเตมันโตวันโตยสัสสิโนมุตมนาภิกมุภิกุณังสปติงวนังเวทุจัตเทเวจริจาอาสมาเทวุยวะมาปวุธาวิกเทเวจระบุกุริกิตาสุริยรูปนิเทวสุริยปตโกริกิตานาคตาวิปุริกิตานาโกวัฒนามัสกาสุริยเวโสเสโตโสปกาปุริตโตสัจเจ สักขะคีสเมวนะยุโนอิทิมันโตชิติมันโตวนวัตโตยสันโนมรมนาภิกมุภิกุณังสปติวนาอาตกุสาภูทาวริชาลมาตคิสิลาอธิเรตขจโนชาตนุปกวสิโนวรุณาตรมัจจะอาจุตาอเนชกาสุริยรุจนานาคุรุปิสโนสเตสัตตกเยสเพวนะโตชิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะโตยสัสสิโนมรมนาภิกมุภิกุณังสปติวนัง สมนามาสมา มนุสามนุเสตาปตติกาตโกตโกปมติกาตโกหรโยเทวเยจโลหิตวัสิโนภคละ มาภคละตโกเวทัสสิโนทัตเตสกายสเปวนะชิโนนิทิมันโตชิติมันโตวนะมุตโตยสัสสิโนมรมนาภิกมุภิกุณังสปติวังสกุลอนุปนาอัตโกเวขามัสสหะโคตกมนาปมุขาตโก เทวโยเวนิจินะสัทธามัทธนะภาชานิวัสกตยสัสสิโนธนวัญญาตคมนุชิโนโต ทิมานิวสติจัตเตสกายสเปวนะชิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะมุตโตยสัสสิโนมรมนาภิกมุภิกุณังสปติวนังเหมิยันติตายามาตตนาตตโนชานิภัสสปกะ เลมาสยตาโชติมานาจรเนชวานิมรปตโตนะโคปริเยวนิตาทัสเตสกายสเปวนะโตชิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะมุตโตยสัสสิโนมรมนาภิกมุภิกุณังสปติวนัง ตัสเสเจปัสสะนันมานันเนปัสสะอังคัส อังคยสิพานาปะโพชามัสขีรังโลตังคมโลตังสรอนักกินิโมตระนาคังเสทวานิปัจจิตัง สุภาวนาปโตจัปุปตันอิทิมโตสหสัมมนโกโรตัสสะตัปโสภคสมิติวนังสาสัพโรคานังมหาสุภกิตตติอุปนมัทธชุติมัตโตภวิสโยยสัสสิโนทัจเตเลตคุปุริตกวาสาเทโนเตสรมรพัชปนาระปริโตปวิวรัตโตเตจระภะ อภิกเตสิติเตวิสพัมมะเอมาริมาสภิกามิปัสสะ มิสิตาเตตนะมะพันธวาเลคามาปันธโมโวสมตปริวาเรธามาโววิมุจิตาโกจินังอิติตถะ มหาเสโนโกตันมาเสนาอาภยมนิตเนตปตารามัจจตารณกตวาภาเวระภังยะถาภวชภเมโกตันตนะมยตาภิชุโกยะถาโพพุเต วัติสุกาตตามิวสเวตถาปปิญญาวเกจตุมาตโตมัตยสัตตโสเกสระเร มารัจนาภิกตเตวิสมุทาฟิกโก เตจะมะกโลสุตวาพุทธศาสนังวิรติเทหิปกามุเนสาสโลกปิชยังสเปวิรปัจจตกมะพยติตายสสิโนโมตติสหพุเตหิสาวกเตชะเนชตุติ อาเสวนาจะปารานังนันทินวนันสเววนาภชินาภชนียังเอตมังคารมวังปฏิรุวัฒนวโสจะปุเพสกะกตัญญุตาเอตนะมะปฏิริตาเอตมังคารมุตมังปะหุวัสจเก สิปติตมาทุโยสุวคโตสุภาวะ จะ ยาวาจะเอตมังคารมมาทาตุอุตปจัตตุปสตมาสังฆโหวนุกุตระมังคตาเอตมังคารมุตตมังวานวจาธรรมตยาสัจจยานัตนันจะสังฆโห อนาวชติกามานิเอตมังคารมุวารติวรีปาปามชปนาจะมาโยอภันโทจะธรรมเมสุเอตมังคารมุวาคารโหจานิวคโตจะ สัตุกิติตาจตยุตากะเรนะธรรมวัสนะเอตมังคารมุตตมัง ขันติสวจัสตุตาสรณังวันจะธรรมสนัง กาเลนะธรรมจัสสะกัจฉิกิยาเอตมังคารมุตตังปัตตวจัพพมริยาสัจจะอริยสัจจนังธรรมสนังนิพพาราชิกิริยาจะเอตมังคารมุตตัง พุทธัสสะโลกาเมธัมเมสังจิตนังยะสนังกปฏิสังโอสาวิราภะเขมาเวตมังคารมุตตังมาตาริเสเนกตวานัสสัพพตระมะปจิตตาสัพพสุทินาคชติเอตัสสะสังฆาตมุตตมติยังกิจิวัติอิทังวาสุหังวาสเกสุวิรายังรัตนวริตานะโมสมัตสิกเตนะธัมเมนิพุทเทรัตนมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตโตโตยังวิราคามันตังปณิตังสัพ ยะถาสักขะจักขยามณีมหิโตเนธัมเมนะสเหมติกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยังพุทธเสตุพนวีสุจิสมาธินานามัตตะเยมานะโหปัสสนามาธิเอตานิสมโนนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยตปุปะ หัตถสัตตังสัพพตาจตาริเอตานิยุคานิโยติเตทักขิเนยสุขติสาวนากาเอเตสุทินานามัยภาราภานานิอิทัมปิสเกรัตนมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยตปยุตตานาปัสสะภเวนะนิกามิโนโหตสมานังวิปปฏิปตานามาวิคันหารตามุทิวุชิงภวุชาวนาอิทัมปิสเกรัตนมณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุหินังปุรานังวนัง นาทิสัมภวังวิรัตติตติเกภวิสมิเตปิชิยวิรุวชิตตานิวัตติจิรายาลาปีทิโป อิทัมปิสเกรัตนังปณิตังเอเตนะสตินะสุวัติโหตุ อัตตานาเวราจิตตังเสยยะเอวจังอิตราปชาอิตราปัสโสโปตันมิตานาภยาจิริโนเวรัสโวคัตโพ มาติ โลสหภมรโนจิตตังปะเลจิตังกยานิรัตตุปะเลจิตโนภาสิตัมมิทันเตเตนะภควตาชนะปตาติปตาอรหัตสัมมาสัมพุทเทนะนารัตตตุเหอนุปัสสวานังภาลังปัตตยวะอิริตกปฏิตปตานะ มะกตันเตหุปนายาคมหากาปริมาตกะเลนะมัติทิตมะคติตยะ พะรูปตตยมะสัมมโนคารโนยะทัพพุเหอนัยวตาชเนยติเมตมะกุศลอิเมตมะสวานิเมตมะวิยุหะหิเตยมะสมตาสมาธินาหิตายะตุขัสสะวัตติยะตตุเหอปัจจยตมะตตุเหอนัปัจจยวัตติเมตมะกุศลอิเมตมะอาเสปชานิเมตมะวิยุวตาอิเมตมะสมตาสมาธินาหิตายะสุขัสสะวัตติยะตตุเหอุปเทยตวัติเตติ อุปเนยวติชีวตามายโยสุรปฏิตตามณิปัสนาเอตาปยารามเนปะขมโนพยานิกายามณิยตุขามณิอุปชานยชีวรปัจจยสุโยปัตตานิปัสสตินาตาเอตาปยารามเนปะขมโนเมกะ โลกามิธานมัสเสสติปะโพโยทากายเยนะสัตโยวาจายะทยะเจตตาตังเมสัพปติตยะสุขโยโหติยวาชิวาโนโกล กะโรติปุญญาธรรมะ ลักขติจตาริธรรมจริโนอติอเสวนาสามเหสุจุติเนนาถาคติคาชติธรรมจาริสัพพังคาลาอนิจจังยติยถาปัจจยปัญจติยตานิภาตติทุเขเอสมโค วิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัจจยปัสสติทานามิปัตติคุเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอัจตติยถาติปัจจยปัตติยถาติปัตติทุเขเอสมโควิสุทธิยา อปมันตกรรมเหตาสุขีตาอัตคงติกาเอตมะธรรมเมตเวกันมเหยปตกนังความกุเวสารนังยตปฏิตนามานิกังเรยวัจยานิมนุสัมปยติจาปิเนตังสารนังเอตังสารมุตตมังเอตังสารมคตาสัมพุทธคปวุจติโยจัตพุทธมา จะสังฆสารนังคโตจัตตาริอริยสัจเนสัมปยปัสสติทุกขังปมุตตปทานังคุขังมาตติตัมังอริยมัตติ ทุกขุปัตตมัคคิมาเอตังสารนังเอตังเมตังสารมุตตมังเมตังสารมังคตามาสัมพุทธคปวุจติ ตติตนามัคคมยนะปฏิกาเกนะกทังผมไม่ควรคำนึงสิ่งล่วงแล้วควรวางสิ่งที่ถึงยตตติตังปหิตังอภวันตังอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นแล้วสิ่งยังไม่ถึงก็ยังไม่ถึงปัจจุบันจโยธัมมังตตะตถาวิปัสสติอหังหิรังคตุปังตังวิรัตนาหโรเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิด อเจวะ กิตปังโกสรยังมรณังสุเม คนทั้งหลายเสียวันนี้แหละเขาจะล่วงความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสารคาเตนะมหาสมนามัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนของมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารัตปิงอรหันโตตาติตังเตเวภัตตตะกโรติสัตตโกอติเคเตวิมุตติภมุหิโสผู้เลือกบุคคลมีอรุติอย่างนี้มีความเพียรเกียจคร้านทั้งหลายคือนั้นแลว่ามีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชรังธัมโมหิชราอนัตติโตเรามีความแก่ธรรมดาจะล่วงความแก่ไปได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณังธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพเมปิเยยะภวะยะโวเราเวรต่างๆคือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงมัสสโกยกัมมัจโยกัมมัจโยกัมมัจตุกัมมัติสโน เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้อาศัย ยะกัมมังกริสานิกายนวาปาปะกาวาตัสสะเทโยภวิสามิเราทำกรรมไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราเป็นแต่ยากที่จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหอภิหันติปิกิตพังเราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด ทุกขปัจจานิทุกขภยปัจจานิพยาโสกปัจจานิโสกังหุตุสัพเพปิตปิโนธรรมตัจจามิสัพพตังปุญญาสุปตังสัพเพเปวานุสันตุสัพพสิทธิยาทานังทานุตุสิทธิยาสีลังรักขันตุสัพพทาภเวปาริตโตหุตุขัจฉตุเทวคตาสัพเพพุทธปรปตาเททานังขยังพลังอาหารทานันตติแคนะขมัสสามิสัพโส หันธรรมยังปฏิทิฐานังคาถายโยปรามัสเสยารวัจวาสนิปจามห วิหารววสีนิโตภิกเรโพธิกเรตนิหิธรรมตาระเนนัมภวันตุเตปุชิตโสติกโรเตวิรามัตเรเทรามาจมนามนกวิปเรโวนิมรกติปฏิตอุปัจนะคามตเทสานิมาคราอิสราปเรปะคุติจกิตาภวันตุเตชะราภุจิเยปิตังตธรรมาภวะ สเสทวิยุทโธปฏิติการนิมายกานามังวราปฏิเตเตสพเพปิติทุกขตะกโรตุสังขยาธาตุจิตังสัตตังธัมโมตัมโมราธาจุปุคราสังฆโหหนตุสัมมุทวะยถาปวุจติยัตถเมรัตโนสัมมทโวสัพเพปิทุกขมติโลโหติสัพพโพ ยามะธัมเมอริยสัพพเวทิเต ปุญญสิตานามิเอตัสสายามนาวานิกันตามิเนตัสสะตะภวิคานิโยหนตุสัพพทาปาทากะเยปิยาคุณาวตาดาไมหังมาตาปิตตโยตตัง เมตปฏิทิตาวาอายยังมาราชทเวลิโนสตตติรัตโกโลธรรมิเตกุมะจตุโยนิกาปเจกกัตตุโตกโลสารมักกตาภวเวยะตายังเวนิตานมนาเมอนุโมทันตุเตสมยานิจิมังอภาปาชติเทวเตสมยายเท มาหิทามานะปุญญานังอนุโมทานามาเหตุนาสเพสัตตสันทาโหตุเอวโนสุขีโนเขมังปัตตมะปะโพตุเตสัสสานิวาชัตตังสุภาเพราะสัตว์ทั้งหลายมีมิจิสมัยพานจบเป็นมี มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบัดนี้และบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนอะไรที่เป็นที่รักผู้มีคุณมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นมีข้าพ ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิด ในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ต้องเที่ยงอย่างพบเราและพบแห่สัตว์เราได้ไม่ทราบส่วนบุญข้าพเจ้าและขอสัตว์เหล่านั้นจงโมทนาเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดไม่ย่อมทราบในส่วนบุญข้าพเจ้านี้ ขอสัตว์ทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นเสมอเถิด และจนถึงความเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยและการสวด สวดสาธยายมนต์พระสูตรพระปริตรคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีกับข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และคาถาเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดจงพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศด้วยอนุที่สมเด็จพระญาณสังวร พระองค์วรวิโรจน์ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต อันเปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรในพระสถานต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด สาธุ